ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะ เพราะเราสอบผ่านกพด้วยสองเล่มนี้ มาจะแนะนำเล่มแรกก่อนเลย ไอ้เจ้าเล่มสีเหลืองๆเนี่ยมันคือคัมภีร์กพที่รวบรวมข้อสอบแนวกพถึง 1,000 ข้อ ส่วนไอ้เจ้าเล่มสีส้มเนี่ยมันก็ดีนะคะ มันจะรวบรวมเนื้อหาแล้วก็ข้อสอบกพเหมาะสำหรับคนยังไม่มีพื้นฐานใด ๆ ที่จะไปสอบกพเลย คนเริ่มต้นจากศูนย์ก็อ่านเล่มนี้ได้เนื้อหาอัดแน่นสุดๆ และก็มีการเฉลยเนื้อหาแบบละเอียดทำให้เราเข้าใจแนวข้อสอบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เจ้าเล่มนี้ก็รวบรวมแนวข้อสอบให้ทำ pre-test หลายชุดมาก โดยแยกข้อสอบเป็น part ๆที่เราจะต้องสอบเหมือนข้อสอบจริง ใกล้จะถึงวันสอบกพเข้ามาแล้ว อย่าลืมทบทวน และก็ฝึกทำข้อสอบเยอะๆ แนะนำเลย 2 เล่มนี้ ใครที่กำลังตามหาหนังสือเตรียมสอบกพอยู่ คลิกที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลย ใครที่ชอบการรีวิวของเราฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ